สวัสดีครับผมอาจารย์
สวัสดีค่ะ
พี่น้องเอ้ย สปายเป้เข้าเมืองกรุงเลยพี่น้องเอ้ย วันนี้มาตาม
มาตามสัญญา
สัญญาตามนัดที่สาวอีสานเคยบอกไว้เนาะ แล้วก็มารับลูกสาวพร้อมพี่น้องเอ้ยลูกสาวจบน้องแม็กจบ
ฝึกงานเรียบร้อย
ฝึกงานเรียบร้อยแล้วพี่น้องเอ้ย วันนี้สาวอีสานก็ได้มาทำตามสัญญาและทำตามที่ได้กล่าวได้บอกไว้
ที่สาวอีสานบอกไว้ว่า ถ้าผู้ใดอยากอยู่เกาหลีได้นานๆเหมือนสาวอีสานสาวอีสานเคยมาขอวัดที่นี่จ้ะ
โอ้ขอวัดเนี่ย
บางพลีใหญ่
บางพลีใหญ่
ในเนี่ย
วัดอย่างสาวอีสาน
เนี่ย วัดบางพลีใหญ่ใน
อ๋อพระอารามหลวง
ห
นี่พี่น้องเด้อ
รือคนเฮาทั่วไปจะเอิ้นวัดหลวงพ่อโตหลังบิ๊กซีบางพลี
อ๋อสาวอีสานเคยมาไว้ครั้งหนึ่งแล้ว
สาวอีสานมาไหว้ก่อนจะไปเกาหลีแต่สาวอีสานไม่ได้ขอให้ตัวเองร่ำรวยด้วยจ้ะ ขยับมาไอ้รถ
ขอให้
สาวอีสานว่าขอให้สาวอีสานอยู่ในเกาหลีได้แบบมีสุขภาพร่างกายแข็งแรง แล้วก็อยู่10 ปีขึ้นไปหาเงินหาทองส่งกลับมาบ้านสินะ
แล้วก็วันนี้ก็ได้เข้ามากรุงเข้าในมาเมืองหลวง
แม่น
เคย มา ทำบุญครับพี่น้องกันเนาะสาวอีสานเนาะ
เพราะว่าสาวอีสานได้บอกวัดไว้ว่าบอกหลวงพ่อโตไว้ว่า ถ้าสาวอีสานได้อยู่เกิน10 ปีขึ้นไปเหมือนที่ขอสาวอีสานจะกลับมาทำบุญวัดนี้อีกรอบนึง แล้วก็มีโอกาสก็จะมาทำบุญเรื่อยๆเสียจ้ะ สาวอีสานก็เลยกลับมา
ไปเดี๋ยวรอน้องแม็กก่อน
แล้วน้องแม็กก่อน
บอกว่าคือว่านี่เลย
เป็นย่างทะลุนี่มา
เอาน้องแม็กสวัสดีหน่อย
สวัสดีค่ะ
<laughs> 4 เดือนผ่านไปพี่น้องเอ้ย
เรียนจบแล้วก็จะไปอยู่บ้านกัน
ขอบคุณนะจ๊ะ มีแฟนยังเนี่ย น่ารักจังเลยค่ะ ไม่ พอเราถามว่ามีแฟนหรือยังแขนอ่อนเลย
มีอย่างเดียวมึง อ๋อ นี่เป็น ประธานประจำท่านได้เปิดแต่สาวสาร ครับ พี่น้องเอ้ย ประตูเข้ามานี่เนาะสาวสารเนาะ เข้ามานี่เดินมานี่เลยพี่น้องเด้อ อืม ในสาวอีสานเคยไหว้อยู่ไหน
เดี๋ยวเบิ่งก่อน
สาวอีสานจำได้เลยพี่น้องเหรอ
หลวงพ่อโต ทองผุดพิสุทธิ์ใส
เคยไหว้
ผ่องอำไพเกษมสุขทุกแห่งหนเรืองรองฤทธิ์อภิญญาบันดาลดลเป็นมิ่งขวัญอันมงคลสถิตอยู่คู่ชาวบางพลี
จ้า เข้ามาทางไหน
ขอความสุขสวัสดีจงมีแด่ท่านสาธุชนทุกท่านที่มาวัดบางพลีใหญ่ในพระอารามหลวงแห่งนี้หรือที่หลายคนเรียกว่าวัดหลวงพ่อโต
เป็นแล้วสาวอีสาน
ท่านได้ก้าวเข้ามาในดินแดนอันศักดิ์สิทธิ์แห่งนี้
ไม่ได้ใช้เกือบ
หลายคนหลายท่านอาจจะยังไม่เคยทราบความเป็นมา
บอกไปก็ใส่กันไปแล้วล่ะ
เมื่อครั้งสมัยโบราณสมัยกรุงศรีอยุธยาองค์สมเด็จพระนเรศวรมหาราช
อ่า
ทางนี้
ทรงยกทัพมาปราบอริราชศัตรูและทรงหยุดพักทัพไพร่พลบริเวณนี้ทรงทำพิธีพลีกรรมบวงสรวงพร้อมตั้งสัตย์อธิษฐานต่อเทวาอารักษ์และสิ่งศักดิ์สิทธิ์ทั้งหลายว่า หากพระองค์ยังมีบุญญาธิการปกครองไพร่ฟ้าประชาชนพร้อมทั้งบ้านเมืองให้ได้รับความร่มเย็นเป็นสุขแล้วขอให้พระองค์จงมีชัยชนะต่ออริราชศัตรูทั้งมวล ครั้นเมื่อพระองค์ทรงกรีธาทัพรบได้ชัยชนะทรงยาตราทัพย้อนกลับมา
มีใบ 20อีกไหมสามชุดเหรอ
ทรงรับสั่งให้สร้างพระพลาขึ้น
สามชุดก็บอกกันนะ
เรียกว่าพระ
ฮะ คนเอา
อันนี้
พลาชัยชนะสงคราม
คนหยอดนี่เลย
ก็ยอดนี่เนาะก็ยอดกันวะ
ซึ่งก็คือบริเวณวัดบางพลีใหญ่ในหรือวัดหลวงพ่อโตนี่เองบริเวณนี้จึงถือว่าเป็นดินแดนอันศักดิ์สิทธิ์มาแต่ครั้งโบราณ
มันมีอยู่ 40 เฮาสามคนนะมี20ไหม เออ
และที่สำคัญก็คือ
เอาดอกอย่างดอกเลือกหรือมากล้วยไม้อ้ายอยาก
สถานที่
ดาวเรือง
ได้หยัง
นี้เป็นที่ประดิษฐานองค์หลวงพ่อโตอันศักดิ์สิทธิ์ที่มีผู้คนทั่วสารทิศมาตั้งจิตขอพรไม่เฉพาะคน
บูชาดอก 20 บาทครับพี่น้องเด้อ ชุดละ
อ้ายเดี๋ยวธูปเทียนพุ่นไป
บางพลีหรือคนสมุทรปราการ
เดี๋ยวเทียนนะ
เออ
เท่านั้นแต่มาจากทั่วประเทศที่มีความเลื่อมใสศรัทธาในปาฏิหาริย์ขององค์หลวงพ่อโตที่เกิดขึ้นหลายครั้งหลายคราก่อเกิดเป็นแรงศรัทธาอันยิ่งใหญ่ไพศาล
ของเฮาสามชุด
พรองค์หลวงพ่อโตก็ดลบันดาล
เทียนเทียนเนาะ
ให้ชีวิตชื่นบานสดใส ไร้ทุกข์ไร้โศกโรคภัย
อ๋อก็เทียนนั่นกะ
ไร้ภยันตรายทั้งปวง
ดอกไม้ธูปเทียน
กิจการงานอาชีพร่ำรวยรุ่งเรือง
เทียนเพิ่นละเฮาหยิบเลย
ฮะ
โดยทั่วหน้าจึงขอเชิญท่านที่มากราบขอพรองค์หลวงพ่อโตในพระอุโบสถ ขอเชิญร่วมทำบุญออมบุญสร้างบุญ
ไป ชุดละ 20 บาทพี่น้อง
ณลานบุญหลวงพ่อโตอันศักดิ์สิทธิ์เพื่อเสริมสร้างบารมีและความเป็นสิริมงคลในชีวิตของท่านและครอบครัว
บูชาครับ
กราบขอพรองค์หลวงพ่อโตในพระอุโบสถ
ไปในวงก่อนไปในวงนั้น
ซึ่งทางวัดได้จัดเตรียมดอกไม้ธูปเทียนแผ่นทองเปลวไว้สำหรับบูชา
ใช้รถอยู่ได้ล่ะใช้รถแล้ว
กราบขอพรหลวงพ่อโตภายในพระวิหาร พร้อมเสี่ยงทายยกเท้าประชาชนมีความเชื่อและขอพรประสบความสำเร็จ กราบขอพรรอยพระพุทธบาทจำลอง ประชาชนเสี่ยงทายเหรียญเป็นที่นิยม
องค์มันอยู่ไหน
ถวายทางในนั่นนะจุดเทียนทางในนั่นกะ
ถ้าขอพรและประสบความสำเร็จให้เหรียญสร้างได้
บ่นี่มังถวายสังฆทาน
ทำบุญออมบุญออมเงิน
อันนั้น เพราะทางในนั่นสิตรงกลางนั่นสิ
ใส่บาตรโบราณเก่าแก่ขอพร
ก็ไปไหม
เอาคนนี้เขาถกตัวไปสิ
ให้มั่งมีทรัพย์ร่ำรวยเงินทองตลอดไป
วัน และสังขาคาแห่งกรุงกบิลพัส
ทำบุญแผ่น ชื่อสกุล
ศากยราชทั้งหลายประชุมกัน
ลงหลวงพ่อแก่ร่าง
มีพระราชกุมารหลายพระองค์
อานิสงส์ผลบุญนี้ จะส่งผลให้มีชีวิตที่สุขสบายทำบุญเขียนชื่อสกุล
เข้าประชุมด้วย พระเจ้าสุโธทนะ ซึ่งบัดนี้เป็นพุทธบิดาเป็นประธาน
ลงกระดิ่งทอง ขอพรองค์หลวงพ่อโต
พระองค์ตรัสปรารภว่า
ให้มีชื่อเสียงกระไกล ไปประพรมเป็นสิริมงคล ทำบุญลอยเทียนประทีปพระประจำวันเกิด
ขอรองเท้าเลย โอ้
การนำเทียนประทีปลอยน้ำจะช่วยให้ชีวิตเจริญรุ่งเรืองสว่างไสวเหมือนดวงประทีปที่สว่างไสวบนผิวน้ำ
ยไป
ทำบุญบริจาคทรัพย์ซื้อที่ดิน
ขอโทษนะครับ
ถวายเป็นพุทธบูชาแด่องค์หลวงพ่อโต พร้อมรับโฉนดมหาเศรษฐี
มาด้วยกันใส่ด้วยกันได้
และวัตถุมงคลหลวงพ่อโต อานิสงส์ผลบุญชาติไปก็จะมีที่ดินเป็นของตัว
ค่ะ
โอ้
เองและเป็นที่ดินที่มีทำเลดีเป็นที่
แป้งไหน
ไป
ต้องการของคนทั่วไป
นี่แหละคนเข้ามาตรงนี้
ทำบุญบูชาพระเครื่อง พระบูชาหลวงพ่อโต
พระเอิงอยู่ในนี้
ท่านที่เกิดวันพฤหัสบดีกำลังวัน
เคยเข้ามา เคยเข้าไปบนวิหาร
19 ปางสมาธิ ท่านที่เกิดวันศุกร์กำลังวัน 21 ปางบรรทม สำหรับท่านที่มีเก้า
ขอแลกเงินหน่อยครับ
ใส่บาตรพระโตกำลังวัน 9 อานิสงส์การทำบุญตักบาตรทุกครั้ง พระประจำวันเกิดนี้จะช่วยส่งเสริมกำลังบุญ
ครับ
ทำให้เสริมเรื่องการมีบารมี มีโชคลาภและลาภยศทำให้เกิดความร่มเย็น
พี่ถ้ามาขึ้นก่อนพี่อะไรนะ
สงบสุขในครอบครัวทำให้
นี่ตัว
ลองย่างขึ้นไปเบิ่งดูมีที่จุดธูปเทียนแต่เพิ่นเคยขึ้นไปตรงนี้
มีที่อยู่อาศัย อยู่ร่มเย็นเป็นสุขภายในครอบครัว
จำได้
ฮ้อนเฮ้ยจับนี่
ทำให้มีสง่าราศี
เห็นเนาะ
มีฐานะและมีพลังที่ดีในบ้าน การบูชา
นี่ทางเข้าทางนี้
จะนำเรื่องดีๆมาสู่
ไป
กันเด้อ
ชีวิตทำให้ชีวิตของท่านดียิ่งยิ่งขึ้นไป
มีที่จุดธูปเทียนจุดธูปเทียนอยู่ตรงนู้น
อยู่ข้างใน
ข้างๆเลย
เชิญครับ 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 ขอเชิญบูชาตักบาตรตามพระประจำวันเกิด ตามกำลังวันของ
สวดพร้อมเด้อ
ท่านที่เกิดวันอาทิตย์กำลังวัน
ถ้าเปิ้นห้ามติดเด้อนะ
เอ้า
บ่ติดบนก็ได้ พี่น้องเอ้ย เป็นครั้งแรกในชีวิต และเป็นครั้งหนึ่งในชีวิตเนาะ สาวอีสานเนาะ ที่ได้มากราบสักการะ มาไหว้หลวงพ่อโต
แม่น
ณ วัดบางพลีแม่นบ่สาวอีสาน
แม่น
บางพลีใหญ่
ใหญ่ในแม่นบ่ เออ วัดบางพลีใหญ่ใน
ที่สาวอีสานเคยมากราบครั้งแรกก่อนจะไปเกาหลีพี่น้องเอ้ย
แม่น
แล้วก็เนาะ พี่คนที่ชี้นะว่าวัดนี้
วัดเพิ่นศักดิ์สิทธิ์
มากเลยนะครับ ว่าซั่น ขอถูกหวยก็ได้ถูกหวยว่าซั่น
ขออะไรก็ได้ดังปรารถนาว่าซั่น พี่คนที่ขับแท็กซี่มาส่ง
นี่บ่าวเหนือก็ได้ไปขอพรขอหยังจากเพิ่นนะครับ จากหลวงพ่อแล้วเนาะ
เลยอยากมาทำบุญ อยากมาสักการะ มาขอพรขอหยัง ขอให้องค์หลวงพ่อโตช่วยก็มาเนาะ
แม่น
มันอยู่ที่เฮาศรัทธาจ้ะ
มีครั้งหนึ่งในชีวิตเลยเนี่ย
แม่น
ถ้าบ่าวเหนือได้มามื้อนี้ก็บ่าวเหนืออาจจะมีโอกาสได้มาซ้ำพุ้นนะ บางคนน่ะแม่นบ่ เพราะเฮาบ่แม่นว่าบ่ได้นี่ดอก มันจะบ่มีเวลา มีโอกาสที่จะได้มาทำบุญแบบนี้พี่น้องเอ้ย เพราะการเดินทางก็ลำบากมาพร้อมนะสาวอีสานเนาะ
สำหรับคนอยู่ต่างจังหวัดก็ถือว่ามายากอยู่
แม่นอยู่
แต่ก็บ่ได้ยากสำหรับเฮาที่เฮาศรัทธาเนาะ
แม่นอยู่ ไปเด้อครับ
เชื่อว่าจะทำให้มีสง่าราศีเป็นที่ถูกเนื้อต้องใจของบุคคลผู้พบเห็น ปิดทองที่พระหัตถ์หรือที่มือ เชื่อว่าจะทำให้เป็นคนมีอำนาจ มีบารมีสูงส่ง ปิดทองที่พระบาทหรือที่เท้า เชื่อว่าจะอุดมสมบูรณ์ไปที่พักที่อาศัย และอุดมสมบูรณ์ไปด้วยการค้า ปิดทองบริเวณด้านหลังองค์พระ
เลขเห็นไหมครับคุณอะ
เชื่อว่าถ้าจะให้การปิดทององค์พระทั้งหมดสมบูรณ์ จะต้องปิดที่ด้านหลังด้วย และเชื่ออีกว่าหากปิดทองพระได้ทุกพระองค์ในชาตินี้ จะทำให้ไม่ว่าพบ หรือชาติต่อไป ท่านก็จะมีผิวพรรณผ่องใสงดงามมีสง่าราศี นอกจากนี้แม้ไม่ได้ปิดทองที่องค์พระ เช่นกรณีที่องค์พระพุทธรูปมีเสามี10หยิบยกมา
พี่น้องเอ้ย
ราหูนั้นมี
มาทำบุญ
12ช่องจะส่งพระเกศเจ้า
ถ่ายว่าสังฆทานครับ
ดังจำนงถ้าท่านทำครบทั้ง 9 องค์จะสุขสมมีสุขทุกคืนวัน
บ่าวเหนือจะถวายหาเจ้ากรรมนายเวรและภายภาคหน้าพี่น้องเด้อ
วันอาทิตย์มีกำลังวันหกยกชี้คาถา สวดอุเทนทยันจักขุมารจันทร์15สวดยันคนดีคนดี อังคารตอนนี้ยังทำบุญได้นะ160 บาท
ไปพี่น้องเอ้ยทำบุญวันนี้
เดี๋ยว จะเป็น
เต็มเดียวเลย
ทำบุญแล้วก็จะซื้อลอตเตอรี่ไปเนี่ย
360 บาทแล้ว
รถดีอยู่ไหน
อีกไม่นานจะเป็น
นี่เลยสิ
360 บาทแล้วตอนนี้ยังทำบุญได้160 บาทอยู่ คือเหรียญที่เหลือจากกฐินพระราชทานเนี่ยเหลืออยู่อีก
ไปแล้วพี่น้องเอ้ย ถึงเวลากลับบ้าน กลับมาอีกครั้งหนึ่งบ่าวเหนือจะถูกหวย30 ล้านพี่น้องเอ้ย ถ้าบ่าวเหนือถูกหวย30 ล้านเหมารถตู้มาพี่น้องมานำบ่าวเหนือเด้อ แล้วมึงหมูพอตีนนะเหยียบตะขี้นะ
ไอ้ สงสัยพรุ่งนี้เราจะเพิ่งข้ามเรือมาเมื่อก่อนน่ะเนาะ
เออ จากลาไปก่อนเด้อครับหลวงพ่อโต
เดี๋ยวกลับมาทำบุญใหม่
แมน ไปทำพระ
เหนื่อย 3 ปีแล้วเนี่ยถึงไม่ได้มา
ปล่อยได้นกปล่อยปลาปล่อยได้เลยมาดู
ไป ก็ไม่ย่างมาจากซอยไหนวะ
ไปตรงไหม
นกก็มีนะจ๊ะนกกี่ตัวจ๊ะ อันนี้นกจ้ะนกปลาอะไรคะปล่อยได้นะ ปล่อยปลาเหรอ
ที่ไม่ได้เอิ้นบ้องหรือ ไป BTS
ส่งหน้าวัดค่ะ เดี๋ยว
ไปแล้วครับจากลาไปก่อนโชคดีมีชัยทุกคนวันนี้ทำบุญเผื่อพี่น้องแล้วเด้อ ติดตามคลิปหน้านะครับ จะลาไปก่อนสวัสดีครับผมเอา
สวัสดีค่ะ